Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ กลับมาพบกับไอเดียบ้าน เราก็มีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านจะมารีวิวบ้านโมเดิร์นชั้นเดียว ขนาดกระทัดรัดนะคะ เพราะว่ามีขนาดแค่ ห้าคูณห้าจุดห้า เมตรเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับมีระเบียงพักผ่อนส่วนตัว งบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ บ้านหลังนี้สวยงามขนาดไหน แล้วก็น่าสนใจยังไงไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันได้เลยจ้า แล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไอเดียในการสร้างบ้านหลังเล็กขนาดกระทัดรัด อาจจะไว้อยู่คนเดียว ไว้อยู่ที่สวนหรือว่าไว้อยู่เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ หลังนี้ค่ะน่าจะตอบโจทย์นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เป็นชั้นเดียวมีการยกพื้นขึ้นสูงพองามนะคะ ภายในค่ะมีขนาดสองห้องนอนแล้วก็มีห้องโถงนะคะ มีระเบียง พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตรค่ะและบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านสำเร็จรูปหรือว่าทั่วไปเราก็จะเรียกว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์นั่นเอง โครงสร้างนะคะจะใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังนะคะ วัสดุเนี่ยก็จะมีมาตรฐานมีคุณภาพแข็งแรงทนทานนะคะ เรียกได้ว่าสมัยนี้นะคะ บ้านน็อกดาวน์เนี่ยก็จะมีอายุเท่ากับบ้านปูนทั่วไปนะคะ เพราะว่าโลกเราเนี่ยพัฒนาไปแล้ว แล้วก็การสร้างบ้านน็อกดาวน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ รูปทรงของตัวบ้านนะคะก็จะออกแบบมาให้เป็นแนวโมเดิร์นนะคะ หลังคาเนี่ยจะเป็นเพิงหมาแงนนะคะ และในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะมีการต่อเติมหลังคาเป็นแบบระเบียงด้านหน้ามาด้วย เอาไว้กันแดดกันฝนค่ะ สีสันของตัวบ้านนะคะ ก็ออกแบบมาโดดเด่นเลยค่ะ เป็นสีไม้นะคะ มีการใช้สีไม้โทนอ่อน แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้มนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีลูกเล่นก็คือจะทำเป็นบันไดนะคะ ขึ้นไปสองขั้น สร้างความโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวบ้านด้วยค่ะ และการใช้ประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะ ทั้งหมดเลยก็จะใช้เป็นบานกระจกค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ค่ะ รับลมเข้าไปในบ้านด้วยทำให้บ้านเราเนี่ยไม่อับชื้นจนเกินไปนะคะ และในส่วนของภายในนะคะ ก็จะมีการใช้โทนสีครีมค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีหลอดไฟที่อยู่ตรงหลุมฝ้าเพดานด้วยนะคะ ในส่วนของพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีการปูด้วยกระเบื้องยางลายไม้ค่ะ เป็นการออกแบบให้รับกับสีสันภายนอกด้วยค่ะ ภายในนะคะก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนค่ะ ไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปนะคะ เป็นขนาดกระทัดรัดพอดีค่ะ และข้อดีของบ้านหลังเล็กนะคะ ก็คือเวลาที่เราคลีนบ้านหรือว่าทำความสะอาดเนี่ย ก็จะใช้เวลากระชับแล้วก็น้อยกว่าบ้านหลังใหญ่ค่ะ ท่านผู้ชมลองดูโดยรอบของบ้านหลังนี้สิคะ ถ้าเติมสวนเติมสีเขียวเข้าไปสักนิดนึงเนี่ย คงจะน่าอยู่มากๆเลย และทางไอเดียบ้านนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่มาจาก Next House นะคะ บ้านน็อกดาวน์เป็นเจ้าของผลงานบ้านหลังนี้ค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านน็อกดาวน์สองห้องนอน หนึ่งห้องโถงนะคะ มาในงบเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคะกับบ้านหลังนี้สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ในส่วนของราคาก่อสร้างนะคะ เป็นราคาที่แจ้งมาจากทางเจ้าของบ้านค่ะ ถ้าราคาจริงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไปสร้างเองเนี่ย อาจจะขึ้นอยู่กับค่าแรงวัสดุหรือว่าค่าช่างในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ